สายกางเกงแดงเอาแว่นมาแยงมาผ่อแต่งตั๋วหื้อหล่อๆ ไปหาเก๋กางเกงลายนัดกั๋นไว้ตะกี้ วันนี้แอ่วสาวบ้านไก่ เริ่มต้นบ้านสาววิไล พดบ้านทองใบสาวแถว
เออเนี่ยเสี่ยว จะไปแอ่วสาวเนี่ย ข้าท่องคาถามหาเสน่ห์เกียมไว้พ่องหรือยังหึ
บ่ท่อ ข้านี่มีเรียบร้อยแล้วเสี่ยว
อั้นว่า
เดี๋ยวข้าจะท่องหื้อฟัง
ลอง ลอง ลองดู
อมกะลึกตึกตัก เงินนักสาวหุม สาวจีหุม แม่ฮ้างหุม แม่ไม้หุม แม่เฮือนนั้นต๋ามใจ๋
โอ้โห ใหญ่อั้นน่ะเสี่ยว
โห บ่ได้ ยายขี้ข้างจะเป๋นเฝ้าก่อเสี่ยว
อั้นแถมหม้อ
ต้องเกียมคาท่องคาถามหานิยม ก่อนแอ่วแต่งตั๋วงาม แอ่วแล้วไปแอ่วสาวบ้าน ฮิมดงคาถาไก่แก้ว กุ๊กลูกเป๋นบทสาวฮัก สาวหลงมีแผวคาถา จ๊างโขงสาวน้อยจ๊างหลงเสน่ห์
ฮัลโหลฮะเสี่ยว มีไรบ่หลับเต๊อะเฮ้ย
ตกไถ่ต๋ามไฟท่ากะหาตะ
เสี่ยวเป่าขลุ่ย ข้าจะเป๋นคนจ๊อย
ได้เลย ได้เลย เนี่ยเนาะ
เออ เนี่ยนะ ใค่ปลูกสาลี ติดต้นสลัก ติดแต๊ติดตัก ติดนักหนานำ ใค่ติดสักกำ ใค่ต่ำสักหน้อย ติดถ้ำติดแห่เหมือนแห่ติดสร้อย ติดสีดำมอยแต่เล่า ติดล้ำติดเหลือเหมือนมะเขือติดเก๊า ติดเหมือนลูกเมา ติดลำติดอวบอบอบ เหมือนนกติดตัง ติดตั๋วคนงามแม่คำสาวหา ติดแล้วบ่านี้เหมือนสีติดผ้า บ่มีวันลาจากน้อง
ใผมาจ๊อยเสียงเย็นอย่างกับน้ำลวกไก่ ขึ้นมาบนบ้านก่อนก็ได้เจ้า
ตกไปท่าเน่อเสี่ยว ไป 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 เสี่ยวไปก่อนเลย
หันบ่าวบ้านไกลก็ตึงติดใจ๋ มาดเท่กั๋วปะหนุ่ม ร้อยเล่ห์มาจุหลอกต้ม ลอยนวลข้าเจ้าเป๋นสาว บ้านป้าเป๋นลูกเจ้านา เจ้าสวนกั๋วมันบ่สม เปิงควรจะไปคู่ควรกับเปิ้น
เสี่ยว เสี่ยว ใผจะอู้ก่อนนะ
ข้าอู้ก่อนก่าเสี่ยว
ข้าก่อนดีก้า
ข้านะ
เอา ข้าขอก่อนดีกว่า
เออ อ่ะ อ่ะ
สวัสดีครับน้องสาว อ้ายขอนั่งนี่สักตั๋ว ขอหนัวนี่สักวา ถ้าแฟนน้องมาแล้วอ้ายจะลุกเน่อ
นั่งเต๊อะ นั่งเต๊อะ จะไปนั่งตะตง ฟากจะไหลลงตงจะไหลค่อน
ค่อนจ้างมันเต๊อะ อ้ายจะมาแป๋ง จะมานอนแอมกิ๋นแก๋งฮ่วมถ้วย น้องสาวเปิ้นมีแฟนแล้วก้าหา
บ่มีเจ้า บ่มี ถ้ามีแฟนแล้วบ่อู้บ่จ๋า ถ้าถึงเวลาบ่มอยู่ในห้อง บ่มอยู่ในห้อง อ้ายลอมีแฟนแล้วก้า
โอ้ ก็ยัง
โอ้ แต่ข้าอู้ก่อนเสี่ยว ฮะ ข้าอู้ก่อน
โอ้ เสี่ยวกะ เอา เอา
บ่มี น้องบ่มี หมดซ้อยร้อยเหมือนหนามบ่าหนูน อุ้มไก่แจ้มาอู้ เดือนแจ้งมืดทึก เอาไฟมาต๋าม บ่าขามข้อเดียว คดต๋ายลงโง่ง คดต๋ายลงโง่ง
อย่าบังคับกั๋นสักหน่อยเสี่ยว ไปคนตี้คนตางฮะ
น้องกิ๋นข้าวแลงกับหยังจ๊ะ
แก๋งผัก แก๋งไม้ แก๋งใต้ แก๋งเหนือ แก๋งผัก แก๋งเครือ แก๋งเหนือ แก๋งใต้ แล้วอ้ายลอกิ๋นข้าวกับหยัง
อ๋อ อ้ายกา กิ๋นข้าวกับลาบตุ๊ซาพะ แก๋งยอดวิหาร แก๋งแคครัวตาน ต้มยำพะน้อยอะ
โอ้ เสี่ยว อันนี้มันของกิ๋นยักษ์โน่นนี่
และอ้ายแซมลอกิ๋นข้าวกับหยัง
<coughs> อ้ายกา อ้ายกิ๋นข้าวกับแก๋ง 11
ใผมาเป๋นนักเลงนี่บ่า ฮะ
ผมบ่ใจ้เป๋นนักเลงหรอกครับป้อ
มึงว่าตะกี้เนาะ แก๋ง 11 11 อะ แลกลูกซองกูบ่ ฮะ
ผมแก๋งหน่อไม้หกใส่เห็ดห้าจ้ะป้อ
เอ้า อั้นแถมอ่ะ อั้นก็ขอสูมาเต๊อะ ก็เดี๋ยวจะได้มาฆ่าคนกับของกิ๋นเนี่ยลุงเนี่ยจ้ะ
น้อง อั้นอ้ายปิ๊กก่อนเน่อน้องเน่อ
ไป อ้ายเก๋รวดปิ๊ก อ้ายปิ๊กเน่อน้องเน่อ
เจ้า วันหน้ามาแอ่วหาใหม่เน่อเจ้า
มาแน่เต๊อะนะ